เราเห็นค่าเงินบาทแข็งค่ามาอย่างมากทีเดียวนะคะหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยนโยบายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็ค่าเงินบาทเนี่ยล่าสุดก็หลุด33 บาทแล้วนะคะไปอยู่ที่ประมาณ32 บาท 92 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐในการซื้อขายเช้าวันนี้ทีนี้ถามว่าแล้วมีสกุลไหนที่มีการแข็งค่าหนักกว่าบ้างนะคะคำตอบคือริงกิตมาเลเซียค่ะ ล่าสุดนะคะค่าเงินริงกิตเนี่ยนะคะถือว่าแข็งค่ามากที่สุดในรอบ 50 ปีทีเดียวนะคะโดยมีการแข็งค่าขึ้นมากกว่า 12% เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสล่าสุดนี้นะคะเป็นตัวเลขที่แข็งค่ามากที่สุดนับตั้งแต่ปี 1973 แล้วก็เป็นสกุลเงินในตลาดเกิดใหม่ที่ถือว่ามีผลตอบแทนหรือว่ามีส่วนต่างสูงที่สุดอีกด้วยส่วนต่างนี้นะคะแคบลงระหว่างที่อัตราดอกเบี้ยกับทางด้านของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะคะมีการปรับทิศนโยบายการเงินส่วนตัวเลขการส่งออกของมาเลเซียก็ดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็มีการประเมินมูลค่าสินทรัพย์ที่น่าลงทุนที่อาจจะดึงดูดทำให้เงินริงกิตแข็งค่าขึ้นเพราะว่ามีฟันฟลกลับเข้ามาด้วยนั่นเองโดยเศรษฐกิจมาเลเซียนะคะล่าสุดเติบโตแข็งแกร่งทีเดียวค่ะเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นซึ่งถ้ารัฐบาลดำเนินการยกเลิกการอุดหนุนมาตรการเกี่ยวกับเชื้อเพลิงบางส่วนสิ่งนี้อาจจะทำให้ธนาคารกลางมาเลเซียยังคงดอกเบี้ยต่อไปจนถึงปี 2025 แม้ว่าจะมีบางธนาคารกลางที่เริ่มลดต้นทุนการกู้ยืมหรือว่าลดดอกเบี้ยไปแล้วก็ตามนะคะโดยกระแสของนักลงทุนต่างชาติที่มีฟันฟลอไหลเข้าแล้วก็มีการแปลงเงินสกุลที่เป็นเงินสกุลต่างประเทศมากขึ้นก็จะช่วยหนุนค่าเงินริงกิตของมาเลเซียด้วยค่ะเจฟหนึ่งนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์มหภาคเอเชียของทางซูมิโตโมมิตซุยแบงกิ้งคอร์ปนะคะบอกว่าดุลบัญชีเดินสะพัดของมาเลเซียเกินดุลแล้วก็นี่แหละเป็นจุดยืนของธนาคารกลางแล้วก็อาจจะเป็นพื้นฐานที่มั่นคงทำให้ค่าเงินของริงกิตมาเลเซียปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาได้ท่ามกลางเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงนะคะโดยริงกิตแข็งค่าขึ้นมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วค่ะเนื่องจากตัวเลขการส่งออกเริ่มฟื้นตัวธนาคารกลางก็พยายามส่งเสริมให้บริษัทที่เกี่ยวข้องกับรัฐเนี่ยนำรายได้จากการลงทุนต่างประเทศกลับเข้ามาในประเทศซึ่งตอนนี้ค่าเงินก็ถือว่าแข็งค่าขึ้นแล้วก็มีแรงหนุนมากขึ้นอีกด้วยเพราะว่ามีการเดิมพันนะคะว่าริงกิตจะกลายเป็นสกุลเงินที่ชนะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐเริ่มผ่อนคลายนโยบายการเงินนั่นเองถามว่าแนวโน้มเศรษฐกิจของมาเลเซียเป็นอย่างไรต้องบอกว่าดีขึ้นนะคะตอนนี้ดูเหมือนว่ามาเลเซียจะเป็นจุดสนใจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เม็ดเงินจากกองทุนทั่วโลกนะคะไหลเข้ามามาเลเซียเนี่ยราวๆ 2,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐในพันธบัตรรัฐบาลของมาเลเซียในเดือนกรกฎาคมกับสิงหาคมนักลงทุนก็ซื้อหุ้นมาเลเซียด้วยนะคะโดยซื้อสุทธิไปกว่า 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาส่วนในด้านของชันเรสเจนซึ่งเป็นนักกลยุทธ์จาก BNP Paribas ค่ะบอกว่าริงกิตน่าจะได้รับประโยชน์จากเงินลงทุนที่เริ่มโยกย้ายมาเอเชียเช่นกันหลังจากช่วงปีที่ผ่านมานักลงทุนนั้นเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในละตินอเมริกาแต่ว่าปีนี้พอทิศทางของสหรัฐมีการลดดอกเบี้ยเงินดอลลาร์อ่อนค่าเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวก็ดูเหมือนว่าเงินนั้นจะไหลกลับมาในฝั่งเอเชียมากขึ้นนะคะโดยถ้าไปดูข้อมูลล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าตัวเงินเฟ้อของมาเลเซียเพิ่มขึ้น 1.9% เมื่อเทียบเป็นรายปีในเดือนสิงหาคมนะคะถามว่าตัวเลขนี้สูงต่ำแค่ไหนต้องบอกว่าไม่ได้สูงนะคะต่ำกว่าที่คาดกันไว้เล็กน้อยริงกิตเองก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ไปอยู่ที่ 4.2055 ริงกิตต่อดอลลาร์สหรัฐแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคงต้องตามกันว่าริงกิตจะแข็งค่ามากขึ้นหรือไม่เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้บางส่วนก็บอกว่าน่าจะเป็นแค่การพักฐานเท่านั้นค่ะเดี๋ยวคงต้องดูร่างงบประมาณที่จะประกาศในวันที่ 18 ตุลาคมนะคะซึ่งอาจจะมีการออกมาตรการใหม่ๆออกมาแล้วก็การลดการขาดดุลการคลังซึ่งอาจจะส่งผลดีต่อภาพของเศรษฐกิจระยะยาวของมาเลเซียและนั่นก็สนับสนุนให้ค่าเงินริงกิตมีโอกาสแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องด้วยนอกจากนี้นะคะถ้าประเมินความน่าสนใจของริงกิต V คูณชองนักกลยุทธ์จากธนาคารแห่งนิวยอร์กเมลอนนะคะบอกว่าตอนนี้มูลค่ายังคงน่าสนใจแม้ว่าจะแข็งค่าขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าถ้าไปดูเทียบกับ effective exchange rate หรือว่าตัวอัตราที่เป็นอัตราแลกเปลี่ยนแท้จริงเนี่ยริงกิตมาเลเซียยังมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นได้มากกว่านี้อีกด้วยนะคะก็เป็นมุมมองที่นำมาฝากกันเกี่ยวกับค่าเงินริงกิตของเพื่อนบ้านเราค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ